ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าปัญหาเรื่องของคนจีนมองภาพลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ย แย่นะส่วนหนึ่งก็เกิดมาจาก fake news นะครับแล้วก็พวกข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อโจมตีการท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยล่าสุดนะครับน้องเต้าหู้เนาะน้องเต้าหู้เนี่ยเป็นคนจีนอยู่เมืองไทยมาแล้วก็เผชิญมรสุม <laughs> แจกไข่ไงแม่แม่จำคลิปได้ปะก็เผชิญมรสุมนะแต่ว่าน้องเต้าหู้ก็ยังรักเมืองไทยเสมอมาเพราะว่า มันก็คือ น้องเต้าหู้ก็เจอเทศกาลชิงเปรตไปนิดๆหน่อยๆก็คือเป็นสีเป็นสันลูกนะเป็นอะไรแบบใหม่ๆแต่ว่าน้องเต้าหู้ก็ล่าสุดก็ทำคลิปมาบอกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ย เมืองไทยปลอดภัย จริงๆก็มีแค่คนจีนพ้นทะเลนี่แหละที่โกงคนจีนกันเองนะก็ออกมาทำคลิปมาอธิบาย ในมุมเรา ในฐานะ ของคนไทยคนหนึ่งก็อยากจะเสนอว่าถ้าสมมติเราเป็นทททนะสมมติฉันจะไม่ใช่ สมมติฉันเป็นทททสิ่งแรกที่ฉันจะทำคือฉันจะดึง ขวัญใจของคนจีน แล้วเอามาพูดเรื่อง ความปลอดภัยของเมืองไทยโดย scenario ว่าคนคนนั้นเป็นคนจีนแล้วก็ routing เดินทางมาเมืองไทยมันปลอดภัยยังไงแบบ real ๆถ้าเป็น candid camera ร่วมกันกับอินฟลูเอนเซอร์ในจีนประกบคู่กันเช่น มาริโอ ใบเฟิร์น ก็ประกบคู่กับอินฟลูเอนเซอร์จีนอีกสัก2คนแล้วก็ทำให้มันเป็นไวรัลไปซะ แค่นั้นเองนะหรือแม้กระทั่งทำแอนิเมชันที่คนจีนชื่นชอบเช่นอาจจะน้องหมีเนยพาทัวร์ในกรุงเทพ เป็น routing ที่ปลอดภัยแล้วก็ scenario ว่าถ้าเกิดเจอเหตุด่วนเหตุร้ายจะแจ้งอะไรยังไงใช้ ไป่ตู้ map ยังไงเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ใช้ไหวป๋อยังไงนะคะดูรีวิวนู่นนี่นั่นอ่ะ search ข้อมูลในไป่ตู้ยังไงว่าเดินทางไปไหนเจอตำรวจท่องเที่ยวติดต่อเบอร์ไหนเนี่ยทำเป็นแบบนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวถ้าเป็นฉัน ถ้าฉันเป็นทททแต่ฉันไม่ใช่ เข้าใจยัง ถ้าเป็นฉันฉันทำ แต่ฉันไม่ใช่ฉันก็เลยไม่ทำนะคะ <laughs> เก๋ปะแต่เต้าหู้ก็ทำไปแล้วนะคะเต้าหู้ทำคลิปไปนะแต่ว่าพูดถึงตรงๆอ่ะมันก็ควรจะเป็น statement ที่ออกมาจาก Official ของทางรัฐบาลด้วยนะจะลำพังจะให้ผู้ที่ประสบภัยอย่างเดียวมาพูดว่าเมืองไทยปลอดภัยนะรัฐบาลไทย support ดีมากนู่นนี่นั่นมันไม่พอ เราต้องทำเขาเรียกว่าเป็น คือตอนนี้มันเป็น crisis management ถ้าเหตุเกิดเหตุร้ายมาแล้วว่ามันก็ต้องทำ crisis management เนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ก็ว่ากันไปนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวนะก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองหลักเป็นฟันเฟืองสำคัญก็อย่าปล่อยให้ fake news ที่มันเพิ่งเกิดเนี่ยมันลุกลามบานปลายนะมันจะแก้ภาพลักษณ์กันไม่ตก อ่ะสู้ๆจ้า